ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง peatumworld นะครับวันนี้ part ที่ 4 นะครับประวัติศาสตร์ 300 ปีราชวงศ์ทาร์แกเรียนนะ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการพิชิต 7 ราชอาณาจักรของเอกอนทาร์แกเรียนที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลายๆคนอาจจะงงๆไหมนะครับแต่ว่าถ้าฟังดีๆก็จะรู้สึกไม่งงนะแล้วก็ น่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเอกอนทาร์แกเรียนผู้พิชิตนะครับว่าเขาพิชิตมายังไงนะครับทีนี้เราจะมาต่อนะครับว่าหลังจากพิชิตดินแดนเหตุการณ์เป็นยังไงต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง peatumworld ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะคลิปประวัติศาสตร์ 300 ปียังมีอีกมากมายนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะฟังกันไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับพี่ตั้มจะพยายามลงคลิปให้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าเนื้อหามันยาวจริงๆมาเริ่มลุยกันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าการนับปีที่พิชิตนะครับให้เรารู้กันว่าเป็นการนับจากวันที่เอกอนสวมมงเป็นพระราชาเอกอนทาร์แกเรียนที่ 1 ที่โอทาวนะครับสมมุติว่า ในปีที่ 2 ของการพิชิตก็หมายถึงว่า ปีที่ 2 หลังจากที่เอกอนสวมมงนั่นเองนะเข้าใจตรงกันนะครับ วันที่เอกอนทาร์แกเรียนที่ 1 สวมมงกุฎนะครับเอกอนมีอายุ 27 ปีนะ คลิปนี้เราจะมาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในรัชสมัยของเขานะครับว่าเรื่องราวในการครองราชย์ของเขาเนี่ยพระราชาแห่งเวสเทอรอสจะสนุกสุดมันขนาดไหนนะครับน้ำตาท่วมดราม่ากระจายหรือเปล่านะครับ พระราชา องค์แรกแห่งราชวงศ์ทาร์แกเรียนพระราชาผู้พิชิต7ราชอาณาจักรนะครับยกเว้นดอนนะดอนยังไม่ได้ถูกพิชิตนะครับ ผู้ขี่มังกรบาลาเลียนมังกรตัวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ทาร์แกเรียนนะครับหลังจากพิธีสถาปนาเอกอนจบลงไม่นานนะที่แคว้นหุบเขานะครับณช่องแคบกับจะมีหมู่เกาะ3เกาะเรียกว่าหมู่เกาะ3พี่น้องนะพวกเขาขอประกาศแยกตัวอิสระจากแคว้นหุบเขา ของตระกูลแอรินนะครับเพราะว่าอยากจะอ้างสิทธิ์การปกครองให้กับผู้นำคนใหม่ก็คือท่านหญิงมาลาซันเดอร์แลนด์นะครับ กษัตริย์เอกอนพอได้ยินข่าวก็ไม่ได้ต้องไปจัดการนะครับเอกอนก็เลยสั่งนะครับทอร์เรนสตาร์นะครับลอร์ดแห่งวินเทอร์เฟลร่วมกับเซอร์วอริกแมนเดลี่เป็นผู้บัญชาการกองเรือคนใหม่ของเอกอนนะครับแทนที่เดมอนวาลาเลียนที่ตายไปแล้วเมื่อก่อนหน้านี้นะร่วมกับ ราชินีวิเซเนียและมังกรเวก้านั่นเองนะครับขุมกำลังของทาร์แกเรียนก็หนีไม่พ้นมังกรนะครับมังกรเวก้าก็เฉิดฉายตั้งแต่ต้นยุคของเอกอนที่ 1 เลย แน่นอนครับการต่อสู้ก็ไม่มีใครสู้มังกรได้หรอกนะครับเกาะสามพี่น้องก็ไม่รอดนะครับท่านหญิงมาลาซันเดอร์แลนด์ที่จะอ้างสิทธิ์เนี่ยก็โดนจับกุมตัดลิ้นส่งไปบวชเป็นชีเงียบนะครับ ส่วนน้องชายของเธอ สเตฟอนซันเดอร์แลนด์นะครับก็ได้ขึ้นเป็นลอร์ดเกาะสามพี่น้องนี่แหละนะครับ แล้วก็ได้ส่งลูกชาย2คนนะครับให้มารับใช้ตระกูลแมเดลี่1คน แล้วก็ส่งไปรับใช้ตระกูลแอรินที่แคว้นหุบเขาอีก1คนนะครับส่งไปเพื่อรับรองความภักดีของตระกูลเขานะครับเพราะว่า ราชสำนักจะมีธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งก็คือว่าจะให้หัวเมืองต่างๆนะครับส่งลูกหลานนะครับทายาทของตนเองมาทำงานรับใช้ในราชสำนักนะเพื่อการันตีความจงรักภักดีกับราชวงศ์นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะส่งมาจะเป็นลูกคนรองๆนะครับส่วนลูกทายาทที่เป็นคนโตจะไปรับใช้ใกล้ๆกับพ่อกับแม่มากกว่าเพื่อป้องกันอันตรายและความปลอดภัยให้กับทายาทตระกูลนั้นๆด้วยนะครับ ต่อไปในปีที่ 2 ของการพิชิตนะครับที่ดินแดนลุ่มน้ำนะครับหลังจากที่ฮาเรนฮอลโดนเผาทายาทที่อ้างสิทธิ์จากดินแดนเกาะเหล็กวอลมาร์คฮาลอก็จะขอแย่งชิงขอขึ้นเป็นทายาทแห่งเกาะเหล็กแทนนะจำได้ไหมครับว่าตระกูลฮอนะครับเขาเป็นราชาแห่งเกาะเหล็กมาก่อนแล้วก็ยกพลขึ้นมาตีดินแดนลุ่มน้ำจนยึดครองดินแดนลุ่มน้ำทั้งหมดไว้ได้นะครับทีนี้ปราสาทเฮเลนฮอถูกเผาทายาทเฮเลนฮอตายหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีทายาทคนใหม่ขึ้นมานะครับเกาะเหล็กเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ๆกับดินแดนทั้ง3ดินแดนนะครับทั้งดินแดนลุ่มน้ำคาสเทอรี่ล็อกแล้วก็วินเทอร์เฟลนะครับ แต่ถ้าจำกันได้นะตระกูลที่น่าจะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นลอร์ดเหนือหัวนะครับน่าจะเป็นดินแดนลุ่มน้ำนะครับเพราะว่า ตระกูลทัลลี่นะครับ พระราชาเอกอนได้แต่งตั้งเอ็ดมินทัลลี่เป็นลอร์ดเหนือหัวไปแล้วใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้วเอกอนก็เลยตัดปัญหานะว่าเอางี้เดี๋ยวฉันไปจัดการเองเอกอนก็เลยบินยกทัพไปปราบ การแย่งชิงอำนาจของดินแดนเกาะเหล็กนะครับและสถาปนาตระกูลเกจอยขึ้นมาครับวิคคอนเกรจอยลอร์ดแห่งเกาะพายนะครับขึ้นเป็นพระราชาปกครองเกาะเหล็ก แต่เพียงผู้เดียวนะครับดูแลชาวเกาะเหล็กทั้งหมดและจะไม่ต้องขึ้นตรงต่ออาณาจักรใดๆของเจ็ดราชอาณาจักรนะครับส่วนปราสาทฮาเรนฮอลที่เผาไหม้ไปแล้วเกาะเหล็กก็จะไม่ยุ่งเช่นเดียวกันนะทีเนี้ยปราสาทเฮเรนฮอลเอกอนก็เลยยกปราสาทเฮเรนฮอลนี้ให้กับครูฝึกอาวุธของเขาที่เคยฝึกเขาที่ดากอนสโตนนะครับนั่นก็คือเซอร์เควนตันโคเฮริสนะครับ โดยให้ลูกชายของเซอร์เควนตันโคเฮริสนี่นะครับแต่งงานกับลูกสาวของตระกูลทัลลี่ลอร์ดเหนือหัวของดินแดนลุ่มน้ำเพื่อเป็นการดองกันดองอำนาจกันนะครับทีนี้การปกครองของฝั่งตะวันตกเวสเทอรอสก็เอกอนได้เคลียร์ทั้งหมดแล้วนะครับเหลืออะไรเหลือดอนครับดินแดนทางใต้นะอาณาจักรสุดท้ายแล้วยังไม่ลงตัวนะฮะ เอกอนทำยังไงนะครับเริ่มต้นนะเอกอนได้ส่งคณะตัวแทนนะครับลอร์ดสูงศักดิ์ เมสเตอร์หรือว่านักบวชส่งไปเจรจากับมีเรียมาเทล คางคกเหลืองแห่งดอนนะครับถ้าจำกันได้เนาะคนนี้อายุมากแล้ว ตาบอดแล้วก็หัวล้านทุกอย่างดูเหมือนคางคกหมดเลยแต่ว่ามีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากไม่แก่ตามอายุนะการเจรจาก็ไม่ได้ผลครับ ในที่สุดสงครามระหว่างราชวงศ์ไทแกเรียนกับดอนก็เกิดขึ้นจนได้นะครับโดยใช้ มังกร สงครามดอนจะเกิดขึ้นในปีที่ 4 ของการพิชิตจนถึงปีที่ 13 ของการพิชิตนะครับ รายละเอียดจะเยอะนิดนึงเดี๋ยวมาค่อยๆฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูภูมิศาสตร์ของดอนก่อนนะครับว่า เป็นยังไงน่าจะได้เข้าใจ ดอนนะครับเป็นดินแดนทางใต้นะครับมีลักษณะคล้ายๆกับแขนคนทางตอนเหนือของดอนจะติดกับ Storm End นะครับและติดกับ The Reach นะครับดินแดนสุดเขตนะ โดยมีปราการธรรมชาติที่แบ่งกั้นเอาไว้ให้ดอนปลอดภัยจากการลุกรานของ2ดินแดนนี้ก็คือเทือกเขา Red Mountain ภูเขาแดงนะครับ โดยภูเขาแดงจะทอดผ่านตั้งแต่ The Reach มาจนถึงบริเวณ Storm End เลยทีเดียวนะครับภูมิศาสตร์ของดอนจะเป็นดินแดนที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะครับมีทะเลทรายบริเวณกลางแคว้นนะครับด้านบนด้านล่างของดอนก็จะเป็นทะเลนะครับด้านบนจะเป็นทะเลดอนนะครับด้านล่างจะเป็นทะเลซัมเมอร์ซีนะครับเมืองของดอนจะมีเยอะเหมือนกันนะเมืองหลักสำคัญนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณปากแม่น้ำโลหิตเขียวนะ แล้วก็จะมีปราสาทสำคัญคือปราสาทซันสเปียนะครับอันนี้จะเป็นที่อยู่ของตระกูลมาเทลนะครับ เดี๋ยวส่วนเมืองต่างๆพี่ตั้มจะพูดไปด้วยระหว่างที่บรรยายคลิปนะครับจะมีการเน้นเป็นเส้นสีตรงบริเวณแผนที่จะได้เข้าใจว่าการยกทัพมาจะมาที่ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะ หลังการพิชิต 4 ปีนะตระกูลทาร์แกเรียนเริ่มแบ่งทัพดังนี้นะครับทัพที่ 1 ราชินีเรนิสทาร์แกเรียนนะครับเธอกลับไปตามคำมั่นสัญญาที่พูดไว้กับมีเรียมาเทลว่าฉันจะกลับมาพร้อมไฟและเลือดนะครับ เธอบินไปพร้อมกับมังกรเมอรักซิสนะครับไปทางตะวันออกนะครับไปยึดเมืองแพลงกี้ ที่ปากแม่น้ำโลหิตเขียวนะครับหรือว่ากรีนบัตนะครับนอกจากนั้นก็จะไปที่ Shadow City Spotwood นะครับ String Water และไปที่ปราสาทซันสเปียร์แต่แปลกครับดอนเนี่ยคนไม่ค่อยเห็นครับคนหายไปไหนไม่รู้ดูรกร้างแล้วก็เงียบนะครับ การที่เรนิสบินไปเนี่ยฆ่าคนตายไม่ถึง100คนนะครับการที่ประชาชนแตกตื่นที่ว่าเห็นมังกรบินไปที่ดอนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็หนีลงทะเลทำให้คนตายเพราะว่าจมน้ำมากกว่าซะอีกไม่ได้ตายเพราะว่าถูกไฟมังกรเผานะครับ ซึ่งพอเรนิสไปถึงที่ซันสเปีย ก็ไม่เจอนะครับไม่เจอมีเรียมาเทลนะ เธอก็หายไปเช่นเดียวกันนะครับก็งงๆเหมือนกันว่าคนหายไปไหนหมด ทัพที่ 2 ทัพของออริสบาราเทียนนะครับมือขวากษัตริย์เนาะผู้ปกครองสตอมเอ็นนะจำได้ใช่ไหมครับ เขายกทัพ 1,000 คนนะครับเดินทางมาตามถนนโบนเวย์หรือว่าเขาเรียกว่าวิถีกระดูกนะครับ The Bone Way Road นะครับ Bone Way Road เนี่ยมันจะทอดยาวมาตั้งแต่ Storm End ทางใต้ ผ่านช่องเขา Red Mountain นะครับก็จะเข้าสู่ดอนทางด้านบนพอเดินทางผ่านข้ามแม่น้ำวิวมานะครับช่องเขาแคบที่ตัดกับแม่น้ำวิวเนี่ยนะฮะลอร์ด ออริสบาราเทียนก็ไปพบกับทัพของวิวนะครับวิวแห่งวิวฉายาขวัญใจแม่ไม้คนนี้จำฉายาไว้นะเขาโจมตีทัพของออริสบาราเทียนนะครับโดยการใช้หิน ผลักลงมาจากช่องเขานะครับทำให้ปิดการเดินทัพไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับได้เปรียบในสมรภูมิรบมากนะครับออริสบาราเทียนพ่ายแพ้ให้กับวิลขวัญใจแม่ไม้นี้นะครับและทำให้ออริสบาราเทียนและคณะเนี่ยถูกจับไปเป็นตัวประกันเพื่อเอาไว้เรียกค่าไถ่ กับราชวงศ์ทาร์แกเรียนนะครับ ทัพที่ 3 ครับ ทัพของราชาเอกอนทาร์แกเรียนนะครับเขาบินมาทางช่องเขาเจ้าชายนะครับหรือ Prince Pass จะอยู่บริเวณภูเขาสีแดงทางฝั่งใกล้ๆกับ The Reach เนี่ยนะฮะจะเป็นช่องเขา ช่องเล็กๆนะครับสามารถเดินทางข้ามตรงนี้มาได้ภูเขาสีแดงอย่างที่บอกก็เป็นประการสัมพันธ์ในการกั้นดินแดนระหว่างดอนกับ The Reach นะและ Storm End ด้วยนะฮะเอกอนยกทัพมาทางน่านฟ้านะครับแล้วก็จะมีลอร์ดฮารันไทเลลจำฮารันไทเลลได้ไหมครับเป็นลอร์ดเหนือหัวแห่ง The Reach นะครับผู้ปกครองปราสาทไฮการ์เดนที่เคยเป็นพ่อบ้านนั่นแหละนะครับหลังจากที่ตระกูลการ์เดนเนอร์ตายไปแล้วนะครับเขาก็เลยขึ้นมาเป็นลอร์ดสูงสุดแห่งไฮการ์เดนนะครับ ยกทหารมาถึง 30,000 คนเลยนะเยอะมากนะ ก็เดินผ่านช่องเขาเจ้าชายนี่แหละแต่ก็แปลกเหมือนกันครับที่ก็ไม่เจอชาวดอนนะครับเอกอนไม่เจอชาวดอนเลยนะชาวดอนเขาทำยังไงเขาหนีเอกอนไปครับเขาเผาไร่เผานาทิ้งหมดเลยนะ ใส่ยาพิษลงในแม่น้ำทิ้งซากแกะเน่าทุกอย่างไว้ไม่ให้แบบเหลือซากที่แบบว่าเน่าเฟะหมดเลยนะฮะหลังจากที่ทัพของเอกอนเคลื่อนผ่านออกจากช่องเขาเจ้าชายก็ไปเจอทะเลทรายแห่งดอนนะครับทะเลทรายแห่งความแห้งแล้งเอกอนก็เลยตัดสินใจที่จะแบ่งทัพเป็น2ทางนะทัพที่1ทัพของ ฮารันไทเรลนะครับเอกอนสั่งให้เขาลงไปทางใต้นะครับลงไปที่ปราสาทเฮลโฮไปจัดการอูทออูเลอร์นะครับเจ้าของปราสาทเฮลโฮนะดินแดนทะเลทรายแห่งนี้นะค่อนข้างแห้งแล้งมากนะครับทุกอย่างแย่มากแย่ไปหมดเลยน้ำก็เริ่มหมดอัศวินก็เริ่มล้มตายนะครับม้าก็ตายไปเยอะนะครับ ฮารันไทเรลเสียกองทัพไปถึง1ใน4เลยนะฮะหลังจากที่ข้ามทะเลทรายมาจนถึงที่ปราสาทเฮลโฮได้พอถึงปราสาทเฮลโฮก็เหมือนเดิมครับปราสาทก็ร้างไม่ค่อยมีคนนะครับส่วนเอกอนนะครับเดินทางไปทางตะวันออก ทางฝั่งตะวันออกที่จะมุ่งหน้าไปที่ซันสเปียร์นะครับโดยทางผ่านก็จะไปพบกับลอร์ดแห่งฟาวเลอร์นะครับที่ปราสาทสกายริชนะครับก็ที่นั่นก็ค่อนข้างดีหน่อยมีแม่น้ำมีสัตว์ป่าให้พอล่าเป็นอาหารให้กับกองทัพได้นะครับ เอกอนก็บุกทำลายปราสาทสกายริชปราสาททอปราสาทอีรอนวูดได้นะครับ จากนั้นก็เดินทางไปที่ปราสาทโกสฮิลต่อสู้กับลอร์ดโทแลนนะ แบบตัวต่อตัวเลยนะครับเอกอนก็ชนะลอร์ดโทแลนแต่ว่ามารู้ทีหลังว่าคนที่ชนะนะไม่ใช่ลอร์ดโทแลนเป็นแค่ตัวตลกราชสำนักที่เขาส่งมาสู้แทนนั่นเองลอร์ดโทแลนก็หายไปจากนั้นหลังจากที่ผ่านโกสฮิลไปก็เดินทางไปที่ซันสเปียร์นะครับก็ไปเจอราชินีเรนิสทาร์แกเรียนมาถึงก่อนแล้วนะราชินีก็บอกเอกอนว่านางคางคกเหลือง มีเรมาเทลเนี่ยหายไปนานแล้วเอกอนก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นเขาก็เลยขึ้นไปนั่งบนห้องโถงใหญ่ที่ปราสาทซันสเปียนะครับแล้วก็เรียกชายสูงศักดิ์ให้มาคุกเข่าต่อเขานะครับที่ยังพอเหลือมาหาเขาได้นะครับเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยมีเนาะอย่างที่บอกเนาะเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้นะดอนเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของข้าแล้วทุกคนต้องจงรักภักดีต่อข้านะนับจากนี้ไป ลอร์ดก่อนหน้านี้คือกบฏของราชวงศ์ทาร์แกเรียนเอกอนได้ตั้งค่าหัวสำหรับคนที่หาคางคกเหลืองแห่งดอนนะครับได้นะครับและสถาปนาลอร์ดจอห์นลอสบีขึ้นเป็นผู้ปกครองปราสาทซันสเปียร์และดอนนะครับและก็มีการแต่งตั้งผู้ปกครองปราสาทใหม่ทั้งหมดทั่วดอนจากนั้นก็เดินทางกลับไปที่ King's Landing แต่หลังจากที่เอกอนทาร์แกเรียนกลับเข้าสู่ King's Landing ได้ไม่นานนะครับก็มีข่าวออกมาว่าชาวดอนเนี่ยนะฮะ ออกมาจากไหนไม่รู้ครับเยอะมากครับ ออกมายกทัพตีเมืองคืน ได้ทั้งหมดเลยที่ดอนนะครับตั้งแต่ปราสาทซันสเปียร์นะฮะลอร์ดลอสบีที่เอกอนแต่งตั้งให้เป็นลอร์ดสูงสุดของดอนก็ถูกจับโยนลงมาจากหอคอยนะครับตายไปเลยนะแล้วก็ลอร์ดต่างๆที่เอกอนแต่งตั้งไว้ให้ดูแลดอนเนี่ยก็ถูกกวาดล้างจนหมดเลยนะครับโดยฝีมือของ มีเรียมาเทลคางคกเหลืองแห่งดอนนั่นเอง เอกอนกลับไปที่ King's Landing นะครับเขาทิ้งลอร์ดฮารันไทเรลไว้ที่ปราสาทเฮลโฮเลยนะก็คือไม่ได้เจอกันเลยนะครับลอร์ดฮารันไทเรลนะครับก็ตั้งฐานทัพที่ปราสาทเฮลโฮนี้นะครับปราสาทเฮลโฮอยู่ริมแม่น้ำบริมสโตนนะก็เขาคิดว่าน่าจะเป็นสมรภูมิที่ดีในการจัดตั้งทัพแต่มารู้ที่หลังนะครับว่าปราสาทเฮลโฮแล้วก็แม่น้ำบริมสโตนเนี่ยเป็นแม่น้ำที่มีแต่สารพิษครับมีแต่กำมะถันนะทำให้ทหารที่จับปลามากินเนี่ยก็ป่วยไปหมดเลยนะครับลอร์ดฮารันเทเรลก็ต้องต่อสู้กับตระกูลคอจ่ายแห่งแซนสโตนที่อยู่ทางตะวันตกของปราสาทเฮลโฮนะก็สู้กันมาระยะหนึ่งจากนั้นก็ได้ข่าวว่าจอห์นรอสบีที่ปกครองซันสเปียร์เนี่ยตายไปแล้วฮารันเทเรลก็โกรธมากก็เตรียมยกทัพ ไปบุกซันสเปียร์ทางทิศตะวันออกแต่แล้ว ก็ได้ข่าวมาอีกว่าไม่มีใครพบทัพของ ฮารันไทเรลอีกเลยนะจากนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ก็คิดว่าจะโดนเก็บนะแสดงว่าสุดท้ายแล้วฮารันไทเรลก็น่าจะตายไปนะครับสรุปว่าดอนก็เอามาเอาคืนทั้งหมด ต่อมาในปีที่ 7 หลังการพิชิตนะครับหลังจากที่เอกอนทาร์แกเรียนทราบข่าวนะครับเอกอนก็ลุยต่อสู้กับดอนอย่างยาวนานสงครามดอนเป็นสงครามแห่งการนองเลือดนะครับชั่วช้าป่าเถื่อนมีการปล้นฆ่าแก้แค้นเอาคืนกันแบบถึงพริกถึงขิงเลยเอกอนได้เอาทองคำนะครับไปไถ่ตัว ลอร์ดออริสบาราเทียนหัตถราชาและก็ลอร์ดอื่นๆที่ถูกวิลขวัญใจแม่ไม้นี่นะครับจับเป็นตัวประกันไว้นะครับคณะของลอร์ดออริสบาราเทียนก็กลับมาถึง King's Landing นะ แต่ว่าพวกเขานะครับถูกตัดมือขวาทุกคนเลยนะฮะเพราะว่าวิวแห่งวิวเนี่ยขวัญใจแม่ม่ายนะครับไม่อยากให้ลอร์ดเหล่านี้จับดาบได้อีกเอกอนก็โกรธมากที่เห็นอย่างนั้นนะครับก็บินไปเลยบินไปกับวาเลเรียนนะครับไปที่ภูเขาตระกูลวิวนะครับทุกอย่างพังพินาศหมดด้วยไฟมังกรนะครับแต่วิวขวัญใจแม่ม่ายก็รอดนะเพราะเขาหลบไปอยู่ในถ้ำและอยู่ใต้อุโมงค์ของภูเขานั่นแหละนะครับก็มีชีวิตต่อไปอีก20 ปีเราก็เลยรู้แล้วแหละว่าที่แท้เนี่ยชาวดอนเขาเป็นพวกที่ชอบหลบหนีครับหลบหนีลงไปทางใต้ดินเขาจะมีถ้ำมีอุโมงค์สร้างขึ้นเอาไว้หลบภัยทำให้ทาร์แกเรียนเวลาที่จู่โจมจะไม่ค่อยเจอใครตอนที่ยกทัพมานั่นเองใช่ไหมครับ ในปีที่ 8 หลังจากการพิชิตนะนักปล้นชาวดอนนะครับนั่งเรือข้ามทะเลดอนมาขึ้นฝั่งที่แถวแถวแหลมโกรทาของสตอมเอ็นนะครับ ทางด้านใต้ของสตอมเอ็นเผาบ้านเผาป่าฝนไปครึ่งป่าเลยตามคำสั่งของคางคกเหลืองราชินีมีเรียมาเทลข่าวนี้ทราบไปถึงราชินีวิเซเนียทาร์แกเรียนนางโกรธมากขี่มังกรเวกาบุกมาที่ดอนมาที่ซันสเปียเลมอนวูดโกดฮิลแล้วก็ทอก็เผาพังพินาศไปอีกแต่ชาวดอนก็รอดเหมือนเดิมนะครับมุดหายไป ในปีที่ 9 หลังการพิชิตเอกอนกับวิเซเนียก็บินไปเผาแซนสโตน เวสและเฮลโฮนะครับทำลายปราสาทอื่นๆที่ยังไม่ได้เคยไปในปีที่ 10 นะครับหลังการพิชิตนะทัพดอนนะครับเขาเริ่มบุกเขาแบ่งทัพเป็น2ทัพทัพที่ 1 นำโดยลอร์ดฟาวเลอร์แห่งปราสาทสกายริชนะครับยกทัพขึ้นมาผ่านช่องเขาเจ้าชายนะครับ เข้าไปตียึดปราสาทไนท์ซองของดินแดนสุดเขต นะฮะของ The Reach เนี่ยนะฮะลอร์ดแมนเฟรดไฮทาวเวอร์แห่งโอทาว จำกันได้ไหมลอร์ดแห่งโอทาวเนาะแมนเฟรดไฮทาวเวอร์ที่เจอเอกอนในแรกๆเลยหลังจากที่เอกอนบินมาที่โอทาวนะครับเขาได้ส่งลูกชายนะครับอัดดัมไฮทาวเวอร์ไปตียึดปราสาทไนท์ซองคืนได้นะครับ แต่แล้วทัพที่ 2 ของดอนนะครับนำโดยจอฟฟรีเดนแห่งปราสาทสตาร์ฟอลยกทัพมาตีที่โอทาวเลยนะครับโดยหวังจะโค่นโอทาวนะแต่ว่ากำแพงปราสาทโอทาวนั้นแข็งแกร่งนะ เขาทะลวงไม่ได้นะครับเดนก็เลยได้แต่เผาบริเวณพื้นที่รอบๆเมืองนะเผาที่นาและได้สังหารลูกชายอีกคนหนึ่งของแมนเฟรดไฮทาวเวอร์ก็คือกามอนไฮทาวเวอร์ตายนะแล้วเขาก็หลบหายไปอีกแหมชาวดอนนี่หลบหนีเก่งจริงๆนะครับจากนั้นไม่นานนะครับลอร์ดแห่งไฮทาวเวอร์แมนเฟรดไฮทาวเวอร์ก็ตายลงนะทำให้อดัมไฮทาวเวอร์ลูกชายคนโตก็กลายเป็นลอร์ดแห่งไฮทาวเวอร์นั่นเองนะครับเอกอนพอทราบข่าวก็รีบบินมาหาตระกูลไทเรลเลยนะลอร์ดเหนือหัวของ The Reach นะครับที่ไฮการ์เด้นเพื่อจะเตรียมทัพล้างแค้นดอนนะครับ แต่ที่นั่นนะครับก็จะมีลอร์ดทีโอไทเรลนะครับลูกชายของฮารันไทเรลทีโอไทเรลเนี่ยไม่อยากสู้แล้วเพราะว่าไม่อยากประสบชะตากรรมเดียวกับพ่อของเขาที่หายสาบสูญไปหลังจากไปสู้ที่ดอนนะฮะเอกอนก็เลยต้องจัดทัพใหม่เอกอนจัด3ทัพดังต่อไปนี้นะฮะเอกอนนะครับบินไปที่ปราสาทสกายริชนะครับไปจัดการตระกูลฟาวเลอร์วิเซเนียทาร์แกเรียนราชินีวิเซเนียไปปราสาทสตาร์ฟอลจัดการตระกูลเดนที่มา เผาโอทาวใช่ไหมส่วนเรนิสนะครับก็ไปที่ปราสาทเฮลโฮเรนิสบินไปพร้อมกับมังกรโมแร็กซิสนะครับ เธอก็ต่อสู้ที่ปราสาทเฮลโฮที่ปราสาทเฮลโฮก็มีทหารบนหอคอยนะครับก็ต่อสู้กับเธอใช้เครื่องยิงกระสุนยิงลูกศรนะครับเริ่มมีการยิงลูกศร ไปที่มังกรแล้วนะแต่ว่ามังกร ของตระกูลทาร์แกเรียนนี่นะ ได้รับการเพาะพันธุ์ได้รับการฝึกฝนเพื่อใช้ออกศึกอยู่แล้วนะครับเกรดมังกรที่เป็นมังกรโตเต็มวัยเนี่ยนะฮะ มีความแข็งแกร่งมากนะครับแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้าซะอีกนะครับ ลูกธนูที่ยิงเนี่ย ยิงไม่เข้าหรอกจะทำได้ก็แค่เพียงทำให้มังกรมันยิ่งโกรธจัดขึ้นมาเท่านั้นนะฮะ แต่ไม่น่าเชื่อสำหรับเมอร์แร็กซิสครับ เมอร์แร็กซิสถูกสอยร่วงลงมากระแทกพื้นเลยนะครับโดยเครื่องยิงกระสุนบรรจุลูกศรเหล็ก ยาว1หลานะเขายิงไปที่ตาขวาของมังกรเมอร์แร็กซิสนั่นเองนะครับมังกรเมอร์แร็กซิสร่วงลงกระแทกพื้นร้องเจ็บปวดแต่ในที่สุดมังกรเมอร์แร็กซิสก็ตายครับน้องมังกรเมอร์แร็กซิส ตายไปแล้วนะฮะ ราชินีเรนิสทาร์แกเรียน น้องสาวและชายาของเอกอนทาร์แกเรียนที่1ก็ตายลงที่ปราสาทเฮลโฮเช่นเดียวกันนะครับในปีที่10ของการพิชิตนะครับแสดงว่าสมัยนั้นก็มีเครื่องสอยมังกรแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกยิงไปที่ตามังกรก็ เสียหลักแล้วก็ตกลงไปที่ปราสาทนะครับการที่มังกรบินร่วงลงไปก็แน่นอนนะว่ามังกรก็ไม่รอดเช่นเดียวกันนะถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ขนาดนั้นการลงกระแทกสู่พื้นเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามังกรก็ตายนะครับ ในปีที่12หลังการพิชิตนะครับก็ได้เกิดการกระทำที่ฉาวโฉ่มากๆของชาวดอนนะครับโดย วิลแห่งวิลขวัญใจแม่ไม้เจ้าเก่านั่นแหละนะครับ เขาทำอะไร เขาแอบไปลอบสังหารในงานแต่งงานของจอห์นแคฟเฟรนทายาทตระกูลฟอนตัน กับอลิสโอ๊คฮาร์ตลูกสาวของลอร์ดโอโอ๊กนะฮะโดยวิลขวัญใจแม่ไม้เนี่ยนะครับสังหารแขกในงานแต่งงานทั้งหมดนะฮะ และจับเจ้าบ่าวตัดอวัยวะเพศให้เจ้าสาวดูเลยนะฮะข่มขืนเจ้าสาวและสาวใช้ของนางและจับสาวใช้แล้วก็เจ้าสาวเนี่ยไปขายให้กับพ่อค้าทาสชาวมีนั่นเองนะครับโอ้โหโหดเหี้ยมมากนะฮะสงครามราชวงศ์ทาร์แกเรียนกับดอนก็ผลัดกันล้างแค้นกันไปมานะฮะดอนในตอนนี้กลายเป็นทะเลทรายที่เต็มไปด้วยควันขโมงโรคระบาดความเสื่อมโทรมนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นดินแดนวิปโยคไปเลยทีเดียวแต่ มีเรียมาเทลคางคกเหลืองแห่งดอนก็ยังยึดสโลแกนเดิมของชาวดอนว่าไม่ก้มหัวไม่คุกเข่า ไม่หักโค่นเธอยินดีซะอีกที่จะเห็นชาวดอนของเธอตายดีกว่าที่จะต้องตกเป็นทาสของตระกูลทาร์แกเรียน โหดนะมีเรมาเทลนี่โหดมากเลยทีเดียว จนในที่สุดนะครับปีที่ 13 หลังการพิชิตนะครับมังกรและกองทัพของทาร์แกเรียนไม่สามารถเอาชนะมีเรมาเทลคางคกเหลืองแห่งดอนได้เลยนะฮะ แต่ความชราและความเจ็บป่วยต่างหากล่ะที่ชนะ มีเรมาเทลนะฮะ มีเรมาเทลคางคกเหลืองแห่งดอนนะครับ ตายลงขณะกำลังบรรเลงเพลงรักบนเตียงกับลอร์ดม้าหนุ่ม นางตายได้เลิศมากนะฮะ ตายแบบสุข <laughs> มีความสุขมากนะฮะทีนี้พอมีเรมาเทลตายลงทายาทของเธอนะครับเจ้าชายนิมอร์มาเทล วัย60 ปีแล้วนะ แก่แล้วนะสุขภาพย่ำแย่นะครับ เขาไม่อยากสู้รบและเขาส่งตัวแทน พร้อมธงสันติภาพ ไปที่ King's Landing ครับ เหมือนจะไปเจรจาสงบศึกนะเขาส่งใครไปเขาส่งลูกสาวของเขาไปนะฮะเจ้าหญิงดีเรียมาเทลส่งไปพร้อมกับ กะโหลกของมังกรเมอแร็กซิสนะครับมังกรเมอแร็กซิสจำได้นะว่าตายที่ปราสาทเฮลโฮนะฮะส่งกระดูกมังกร หัวมังกรเมอแร็กซิสกลับไปให้เอกอนทาร์แกเรียนราชินีพอเห็นว่าเขาส่งทูตสันติภาพมาราชินีวิเซเนีย ไม่เห็นด้วยเลยอย่างยิ่งครับเธอพูดเลยว่า สันติภาพนะมันไม่เกิดหรอก ถ้าดอนไม่โดนศิโรราบเพราะฉันเพราะทาร์แกเรียน หลายคนก็เห็นด้วยกับราชินีวิเซเนียนะเป็นไปไม่ได้เลยที่ดอนจะทำให้เกิดสันติภาพถ้าเราไม่ไปกำจัดให้สิ้นซากนะลอร์ดออริสบาราเทียนหัตถ์ราชานะผู้ขมขื่นจากการเสียมือข้างขวาเข้าไปครับ ก็ออกความเห็นให้กับกษัตริย์ว่า ควรจะตัดมือของเจ้าหญิงดีเรียกลับไปให้ดอนนะ เพื่อเป็นการล้างแค้นนะครับตระกูลโอ๊คฮาร์ตที่ถูกสังหารในงานแต่งงานนะครับก็เสนอราชาเอกอนว่าให้ส่งดีเรียมาเทลเนี่ยไปเป็นซ่องนางโลมซะแก้แค้นให้กับลูกสาวของเขาที่กลายไปเป็นนางโลมนะครับ แต่พระราชาเอกอนทาร์แกเรียนก็ไม่ฟังใครทั้งนั้นนะครับ เอกอนก็คงจะเหนื่อยล้ากับการทำสงครามกับดอนเช่นเดียวกันนะในตอนนี้แต่เขาคิดว่าถ้ายอมมอบสันติภาพให้กับดอนก็หมายความว่า สิ่งที่ทำมาเนี่ยสูญเปล่าไปหมดนะฮะ การสูญเสียน้องสาวของเขาราชินีเรนิสทาร์แกเรียนก็เหมือนกับว่าเป็นการเสียที่เสียเรนิสแบบต้องตายเปล่าเปล่าประโยชน์มากๆเลยนะฮะการที่เสียกำลังทัพทหารจากดินแดนสุดเขต The Reach Old Town High Garden ดินแดนพายุ Storm End และชายแดนต่างๆที่ร่วมทำศึกมาร่วมกับเอกอนมานานหลายสิบปีนี้ก็ต้องทนทุกข์แสนสาหัสจากสงครามในครั้งนี้นะฮะประชาชนก็ต่างแค้นชาวดอนมากๆนะครับเอกอนทำยังไง เอกอนก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะปฏิเสธ สันติภาพของทูตจากดอนคือดีเรมาเทลในครั้งนี้นะฮะแต่ตอนนั้นเองดีเรมาเทลหยิบจดหมายขึ้นมาเป็นจดหมายที่พ่อของเธอเขียนมาให้กับเอกอนทาร์แกเรียนนะครับ เจ้าชายนีมอร์มาเทลผู้ปกครองดอนนะฮะ เธอบอกว่าจดหมายนี้นะคะสำหรับ ให้กับท่านอ่านคนเดียวเท่านั้นนะคะฝ่าบาทเนื้อความในจดหมาย จากข่าวลือที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ เขาเขียนไว้ว่าอันนี้ข้อความที่ได้รับการบันทึกจากเมสเตอร์เคล็กนะครับเขากล่าวว่าถ้าท่านไม่ยอมสันตินีมอร์มาเทลคนนี้จะจ้างคนไร้หน้าจากบราวอสมาสังหารลูกชายของท่านเจ้าชายเอนิสทาร์แกเรียนวัย6 ขวบที่เกิดจากราชินีเรนิสทาร์แกเรียนน้องสาวของเขานั่นเองนะครับเนื้อความจดหมายนี้ทำให้เอกอนเปลี่ยนใจและสงครามดอนที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยปีที่ 4 ถึงปีที่ 13 ของการพิชิต จึงยุติลงณตอนนี้นั่นเองนะครับ เป็นกันบ้างครับสงครามดอนก็ยาวนานเหมือนกันนะแล้วก็ค่อนข้างดุเดือดแล้วก็โหดร้ายเช่นเดียวกันนะครับทาร์แกเรียนก็สูญเสียมังกรไปแล้ว1ตัวนะครับมังกรเมอร์แร็กซิสของราชินีเรนิสทาร์แกเรียนนะครับภรรยาเอกอนก็ตายไป1คนนะครับโอเคนะก็เป็นว่าสงครามดอนก็จบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงพี่ตั้มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาดูกันต่อว่ารัชสมัยของเอกอนทาร์แกเรียนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพี่ตั้มเวอร์ด้วยนะครับขอบคุณที่มาชมคลิปพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ